บอลยังอยู่ที่ทางด้านพี่ก๊อฟ บอลไปโดนแขนครับจังหวะนี้ แต่เป็นทางด้าน TNAFC ครับจะได้ set play set piece ฟรีคิกขึ้นมาครับ บอลยังอยู่ที่ทางด้าน แพทณัฐกร
แป๊บนึงจานแป๊บนึงจาน
แพทณัฐกรครับขวาแพท สัญญาณนกหวีดครับแพทณัฐกร วางมาจังหวะนี้ครับอาร์มสุรศักดิ์มงทิ้งออกมา บอลที่ทางด้านโต้งธนาเศรษฐ์แพทณัฐกร
ขวาได้ขวาได้มา
แอปบนเทียนครับขยับขวาครับตายประธาน
ตามมาตามมาตามตามมา
สืบเท้าแล้วใส่เลยลูกนี้สาธิต โอ้
สวยสวยสวยพี่สวยสวย
ลูกนี้ครับแม่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จังหวะนี้แคมโปสออกมาตัดด้วยครับหายเสียจังหวะครับแคมโป
กักเลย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 
สาราล่างนะ บอลลูกนี้ครับโดนตัดครับทางด้านรันจวนครับ เอาละโว้ย บอยบ้านแคแล้วครับเตะ ทางด้านรันจวนครับบ้านแคเหมือนกันเอาไม่ได้เตะไง <laughs> ออกกระแทก โอเค เอาแล้วครับยังได้เป็นลูกฟาวครับ นะฮะทางด้าน
หาคู่หาคู่หน่อยเฮ้ยอย่าว่างอย่าว่างหาคู่หน่อย
พยัคฆ์ลิเกครับ บุญมีเกี้ยวกระโทก บุญมี ย้อนมาครับอาร์ม วางมาโอ้โหบอย
อะไรหาคู่หาคู่ไปเลยหาคู่เลยหลังหลัง ไอ้บังอ่ะบังเลียบอ่ะ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ ท้ายบุญศรีบันแห นะฮะแต่งตัวได้เลยนะครับ แต่งตัวได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราขอกระชับเวลานิดนึงนะครับตอนนี้เวลาเลยเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ
เฮ้ยจะเข้าคือเดินเดินเดินให้
เอาลูกนี้ใส่ครับติด บอลยังอยู่ที่ทางด้าน สาธิตเจอพี่ก๊อฟดักไว้ครับสาธิต ยัดมาลูกนี้ย้อนมาตัวไกล เป็นทางด้านอิสมาเอลครับตัดบอลได้ครับอิสมาเอล ฝากที่ทางด้านบุญมีครับย้อนมาพี่ก๊อฟ ขยับเข้ากลางอาร์มสุรศักดิ์ ออกมาด้านซ้ายครับ
คุมโซนคุมโซนคุมโซนเอา
โยไอเกม แฮรุนดาเลาะ ขยับย้อนมา อย่างได้ครับลูกนี้ซ้าย
หมดแล้ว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 
แล้ววางมาที่ฮารุนดอล้อลูกนี้ลายต่อลาย แล้วยัดเข้ามาแถวสองบุญมีขยับขวาอิสมาเอลยัดเลยครับไปบอยบ้านแคแล้วเคลียร์ลูกนี้ ยังอยู่ที่ทางด้านตาประธาน เอาละครับลูกนี้ เคลียร์ออกมาก็ยัง ไม่ผ่านทางด้านอาร์มสุรศักดิ์แล้ว ผู้ตัดสินเป่านกหวีดลูกนี้ ฟาวล์ครับ บอลอยู่ที่ด้านพยัคฆ์ลิเกครับ อาร์มสุรศักดิ์ ออกซ้ายครับบุญมีเกี้ยวโทก ลูกนี้บางให้ลุนตวัดเข้าในโอ้แล้วนี่ไพโซครับ โอ้โห ใส่ซ้ายลูกนี้ครับแม่ยัดเสาแรกเลยฮะ
ขยับขยับขยับไปหน่อยเฮ้ย
บอลยังอยู่ที่ทางด้าน วีปัญญาโพธิกุล เป็นทางด้านแควบ
สวยไปสวยไป
วางมาลูกนี้ครับแบงค์เก็บได้ครับแบงค์พลิกซ้ายสาธิตตักมาที่ทางด้านตั้มศักดาอินทโชติ ตั้มศักดา ตั้มขยับย้อนมาครับลูกนี้จังหวะปั๊มบอลครับแพนนกรกับทางด้าน
ได้มา
ไข่เค็ม
พี่จุกครับซองหน่อยพี่จุก
เฮ้ยให้มั่นใจให้มั่นใจหน่อย
เอาทีมเรามาด้วยเลยก็ได้ครับ
พลิกได้พลิกได้ไปไป
เอาทีมเรามาด้วยเลยก็ได้ครับทีเดียว
สวย กักเลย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 
เอาละครับบอลจังหวะนี้ครับยังอยู่ที่ทางด้าน พยัคฆ์ลิเกครับ